สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับวันนี้จะมา นำเสนอในเรื่องราวของ ไม้ตอนะครับไม้ตอนี่เล่นง่ายครับ ได้ตอมาก็ปลูกแล้วก็โชว์ตอนี่แหละนะครับ ขึ้นอยู่กับไม้ชนิดไหนนะฮะต้นนี้ก็เป็น ตอซากเหมือนกันนะครับเป็นพุทธผา นะฮะพุทธผาใบเหมือนใบน้ำเต้าเหมือนลูกน้ำเต้านะครับใบเขานะฮะ พุทธผานี่ก็ นะครับเวลาปลูก รากจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ถ้าปลูกในดินนะฮะต้องแนะนำเป็น ให้ระบายน้ำดีก็แล้วกันเพราะว่าพุทธผานั้นเป็นไม้พลานหิน นะเกิดขึ้นตามภูเขา นะครับนี่ได้มาตอหนึ่งก็ทิ้งกิ่งทิ้งซากทิ้งต้นหนึ่งนะฮะกลายเป็นซาก เดี๋ยวมาคัดกิ่งแล้วก็เปลี่ยนดินนะครับ ลงกระถางใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับนะแต่กิ่งเขาจะเป็นลำกระโดงขึ้นไปก็ต้องตัดแต่งใหม่ครับเข้าลวด นะครับเอาแบบธรรมชาติเลยครับมีเท่าไหร่ก็ขึ้นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเข้าลวดก่อนครับปรับทิศทางของกิ่งให้สวย ต้องใช้เบอร์ 3.5 เลยครับ เดี๋ยวผมจะต้องเขี่ยดูตรงโคนก่อนนะครับ ว่าโคนสวยไหม นะครับตรงโคนเลยก็น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวตรงโคนก่อนครับ จะเอาโคนออกมาโชว์ครับ โอ้โหรากดีอยู่ครับรากดีอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงมาโชว์ลึกๆก่อนครับจะได้เห็นสันรากนะครับสองข้างเลย เดี๋ยวหินอุดรูก่อนครับ โอเค ข้างหลังไม่มีครับแต่ว่าข้างหน้าสวย ข้างหลังรากไม่สวยเท่าไหร่ เก็บรากนี้ไว้นะฮะกันตึม นะครับกันตาย โอเคก็ยึดตรงนี้ได้แล้วนะครับไม่ได้ยึดไว้ มันก็จะหล่นนะครับ เวลาเราเคลื่อนย้าย แน่นปึ๊กเลยครับ โอเค โอเคสวยแล้วครับ ก็เรียบร้อยครับ นะฮะตอพลานหินต้นพลานหินหรือว่าพุทธผาครับ นะฮะเป็นไม้ธรรมชาติตอธรรมชาติเวลาเรานำมาจัดก็ เอามาโชว์ตอนี่แหละตอซากนะครับโชว์ตอโชว์ซากนะครับสวยงาม นะเลี้ยงให้รอดนะฮะไม้ชนิดนี้ต้องการการระบายน้ำดีครับเวลาเขาขึ้นเขาขึ้นตามหินเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูแลนะฮะอย่าให้น้ำขัง อันนี้ทิ้งต้นไปต้นหนึ่งฮะทิ้งกิ่งหนึ่ง เนื่องจากไม่ได้ดูแลเขานะครับถ้าเราได้เปลี่ยนใส่หินภูเขาไฟใส่หิน อะไรก็แล้วแต่นะฮะให้เขาระบายน้ำดีผมเชื่อแน่ว่าเขาจะสามารถที่อยู่ได้ คงทนทีเดียวนะครับอันนี้ก็ระบายน้ำดีแน่นอนนะฮะ เพราะว่าข้างล่างก็หินภูเขาไฟตรงนี้ก็ใส่กลบให้สูงก่อนนะครับเขามีสันรากสวยอยู่นะฮะอย่างที่ได้เขี่ยรากให้ดูแล้วนะครับ ก็คงจะต้องเป็นไม้ที่เลี้ยงไว้นะฮะเชยชม นะครับอีกต้นหนึ่งครับพยายามที่จะหาไม้แต่ละชนิดมานะครับแล้วก็รีวิวให้ทุกท่านได้ทราบกันด้วยนะครับได้เรียนรู้ได้สร้างงานไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านครับ